ต้องไม่ต้องเอ่อศึกษาแล้วก็ไปบรีฟให้กับทางทางผู้บัญชาการอะไร
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับ
ทราบเป็นระยะระยะแล้ว
ว่าประเด็นนั้นน่าสนใจแล้วก็เขาเอ่อมอบหมายให้เราหรือเปล่าครับแต่ถ้าเกิดไม่มอบหมายเราก็จะต้อง คล้ายๆว่าค้นคว้าแล้วก็สต็อกเอาไว้เท่านั้นเองครับ
ท่านดูแล้วในเหตุการณ์นี้เนี่ยตอนที่มีการประท้วงกันแล้วก็มีการ สู้รบกันภายในประเทศเนี่ยดร.คิดว่าที่สุดแล้วก็ต้องมีมาถึงจุดนี้หรือเปล่าฮะ
อืมผมผมยังไม่ค่อยคิดว่าจะมีการเปิดมาตรการเหล่านี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะมองไปที่ประเทศสหรัฐสหรัฐเองเนี่ยค่อนข้างจะมีข้อจำกัด ทีนี้เมื่อเขามีข้อจำกัดเนี่ยผมคิดว่าการผลักให้เกิดการเอากำลังจากนานาชาติเข้าไปเนี่ยเป็นเรื่อง เออจริงๆหลายๆที่ในโลกมันก็มีนะครับอย่างเช่นแอฟริกาหลายที่ยังฆ่ากันอยู่นะครับหนักกว่านี้อีกก็ยังไม่มีการเอาเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ก็ในในความรู้สึกเดิมเนี่ยคิดว่า
ไม่น่าจะถึงขนาดนี้
ไม่น่าจะมีการการดำเนินการ
หลายๆชาติมาใช่ไหมใช้มาตรการอ๋อแต่ที่สุดก็มาถึงแล้ว
ก็ผลประโยชน์ของชาติเขา
วิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของชาติหมายถึงชาติ
ชาติตะวันตกนะครับ
ชาติตะวันตก
ก็เรื่องน้ำมันครับผมผมมองเรื่องเดียวครับเพราะว่า
อืม
ดูดูอย่างท่าทีของสหรัฐที่เข้าไปเล่นเนี่ย ตัวเลขออกมาเนี่ยสหรัฐเองซื้อน้ำมันจากลิเบียประมาณใช้ในประเทศประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ฝรั่งเศสเนี่ยใช้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จาก Libia
ครับอิตาลีฝรั่งเศสใช้ประมาณสี่สิบแล้วก็อิตาลีสี่สิบ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกเยอรมันหรือหรือว่าประเทศที่เหลือเนี่ยสเปนอะไรเนี่ยก็ใช้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
ยังไงฮะพูดชัดๆก็คือว่าผลประโยชน์
ก็คือคือเขาเขาซื้อเขาซื้อน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ย
และเขาต้อง
ราคาน้ำมันแกว่งเนี่ยเขาก็ต้องพยายามรักษาผลประโยชน์ของชาติเขา เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการล็อบบี้หรือการดำเนินการผลักให้เกิดการปฏิบัติการขึ้นมาเพื่อเพื่อที่จะ
ยุติปัญหาในประเทศนี้โดยเร็ว
สร้าง คล้ายๆคล้ายๆมองว่าสร้างเสถียรภาพของราคาน้ำมันถ้าผมมองนะครับผมผมไม่ได้ไปมองเรื่องไกลเพราะที่อื่นในโลกก็ยังมีปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยเยอะมาก
เอาถ้าเกิดยืดเยื้อฮะถ้ายืดเยื้อเสถียรภาพของราคาน้ำมันก็ไม่มีเนี่ย
ก็เป็นการความเสี่ยงไงครับด้วยการประเมินคิดว่าน่าจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเพราะว่า
อ๋อ
ดูอย่างเคสของตูนิเซียอียิปต์อะไรเงี้ยก็มีความเชื่อว่ามันน่าจะจบเร็ว
อืมอืม
ซึ่งซึ่งถ้าเปรียบเทียบตัวเลขเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าฝรั่งเศสกับอิตาลีเนี่ยใช้น้ำมันจากลิเบียเยอะกว่าสหรัฐ
ครับ
หลายเท่านะคะ
ครับ
นี่ถึงเป็นที่มาด้วยว่าสหรัฐเองเลยบทบาทไม่ค่อยมากในการเป็นหัวหอกเข้าลิเบียเหรอคะ
อืม ผมผมก็คงไม่อยากพูดอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับแต่ว่า ตัวหนึ่งก็คืออิรักแล้วก็อัฟกานิสถานเนี่ยสหรัฐตอนนี้กำลังอยู่ที่ประมาณเกือบสองแสนนายเข้าไป
ประจำการอยู่ที่นั่น
โอ้
ครับ
สองที่
สองประเทศเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วก็สูญเสียเยอะนะ
ก็ในอิรักปัจจุบันตั้งแต่ปฏิบัติการมาก็ประมาณ สี่พัน กว่าเกือบ ห้าพัน แล้วก็ในอัฟกาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ
ซึ่งสหรัฐก็ยังไม่อยากจะมาโอ้โหเอากำลังภาคพื้นดินไปอยู่ที่
แล้ว
Libia เอง
เขาเขาก็ประกาศนโยบายครับว่าเขาจะถอนจากจากในตะวันออกกลางแล้วบอกว่าพอถึงเวลาจริงก็ทำไม่ได้
อืม
โอบามานั่นแหละหาเสียงไว้ว่าจะพาทหารกลับบ้าน
ครับ นั่นแหละครับนั่นคือปัญหาที่เขาก็ค่อนข้างจะแล้วแสดงท่าทีชัดนะครับคือคือเขาจะไม่ออกมาว่าเขาจะมีบทบาทนำหรือว่าเขาจะเอากำลังเข้าอะไรทุกอย่างเขาก็จะสงวนท่าทีพอสมควร
อืม
อาจารย์บอกว่าชาติตะวันตกประเมินว่าน่าจะใช้มาตรการนี้แล้วใช้ระยะเวลาอันสั้นในการเคลียร์สถานการณ์ได้จนถึงวันนี้ผ่านมาตรการมา สามสี่ วันเนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะจบภายในเวลาอันสั้นๆไหมครับ
ผมคิดว่าไม่แล้วครับเพราะว่าการแก้โดยการอย่างอย่างกาดาฟีเองเนี่ยเขาก็ใช้โล่มนุษย์มาเนี่ย
ครับ
คือปฏิบัติการทางทหารอะไรก็ตามนะครับถ้ามีโล่มนุษย์เนี่ยมันผ่านไม่ได้
อืม
อืม
เพราะว่าไม่สามารถเพราะไม่งั้นจะกลายไปว่าผู้ผู้เข้าปฏิบัติเนี่ยละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนเอง
ไม่สนใจเลย เออ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอเขาใช้โล่มนุษย์เนี่ยผมคิดว่าก็ก็เป็นความยากแล้วก็ท้าทายของของประเทศตะวันตก
แสดงว่าดรเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีมีประชาชนเสียชีวิต
ต้องมีครับมันเป็นไปไม่ได้ครับระเบิดไปลงมันก็คงต้องมีคนเสียชีวิตแต่คนนั้นคือใครเราก็ไม่รู้นะครับ
อืม อืมก็อาจจะไม่ใช่ทหารอาจจะเป็นโล่มนุษย์ใช่ไหมฮะ
อาจไม่อาจจะเป็นพลเรือนที่อยู่เพราะว่าอย่าลืมว่าการทิ้งระเบิดการโจมตีทางอากาศเนี่ยมันไม่ได้แม่นยำขนาดเล็งว่าคนนี้แล้วจะไปโดนใครอะไรอย่างนี้ครับ
เออ
นะครับ
เอ๊ะมาตรการแบบนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมคะที่ใช้แค่วิธีการเดียวคือ no fly zone แล้วก็ทิ้งระเบิดจากบนลงล่างคือมันต้องมีอย่างอื่นต่อเนื่องไหมคะหรือมันจบได้แค่ขั้นตอนนี้คะ
คือตั้งแต่เคยเห็นมาเนี่ยการนำกำลังนานาชาติเข้าไปแทรกแซงประเทศอื่นเนี่ยมีที่เดียวครับคือโคโซโว คือคือเน้นการกำลังใช้กำลังทางอากาศนะครับแต่ว่าที่เหลือในโลกนี่ต้องเอากำลังเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเคลียร์
ดำเนินการเข้าไปยึดครองเข้าไป
ภาคพื้นดิน
ครับผม
เพราะเพราะอะไรต้องใช้วิธีนั้นคะ
ก็สุดท้ายเหมือนกับสนามรบทั่วไปคือต้องไปยึดพื้นที่ครับพอยึดพื้นที่ได้ก็สถาปนาอำนาจรัฐขึ้นมาใหม่ทีนี้พอพอเข้าไม่ได้เนี่ยก็ยังยังวาดภาพไม่ออกว่ามันจะไปยังไงครับ
อืม
เอ๊ะเป้าหมายของปฏิบัติการนี้ชัดเจนไหมคะว่าเขาต้องการแค่ตัวกัดดาฟีเท่านั้นชัดเจนไหมคะดูท่าทีจนถึงวันนี้แล้วอะค่ะ
อืมผมผมยังมองว่าหนึ่งก็คือเขาต้องการรักษาผลประโยชน์ของเขาทีนี้ถ้ากาดาฟีอยู่ก็อาจจะทำให้ ผลประโยชน์เขาเนี่ยเสียไปเพราะฉะนั้น ถ้าเขาทำเขาคงอาจจะต้องทำแต่ว่าคงมองเรื่องการการการเปลี่ยนระบอบด้วย นะฮะพอเปลี่ยนโครงสร้างของการปกครองเนี่ยก็อาจจะเอื้อต่อ
อืม
ต่อการ ได้สัมปทานอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็คือเขาถล่มแบบนี้เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็ถ้ากัดดาฟีตายก็โอเค ใช่ไหมฮะ
ครับก็ก็อังกฤษเองก็อยากให้ให้เสียชีวิตไหมครับ
เขาพูดชัดเจนเลย
ครับ
เออว่าต้องคือจะเปลี่ยนระบอบเนี่ยก็ต้องไม่มีตัวกัดดาฟี
ครับ
ดูจากที่เขาถล่มนี้ก็โอ้โหหนักหนามากนะฮะ
แต่นั่นคือผมว่าถ้าเกิดเขาเข้าใจในในสภาพของคนในประเทศเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ง่ายเพราะว่า
อืม เลยฮะ
อย่างอย่างทราบว่าก็มีหลายเผ่าที่สนับสนุนหรือหลายหลาย กลุ่มคนที่สนับสนุนกาดาฟีอยู่
อืม
ทั้งหมดนี้เพียงเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเรื่องน้ำมัน
อืม คือถ้าเรามองอย่างไงครับมองอย่างอุดมคติหรือว่ามองอย่างความเป็นจริง
เอาของของจริงความเป็นจริง
ถ้าเขามองอย่างของจริงก็คือผลประโยชน์เรื่องเดียวครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าหลายที่ในโลกมันแย่กว่านี้เยอะนะครับ บางที่ที่ยังฆ่ากันเป็นพันเป็นหมื่น
ซึ่งซึ่งจริงๆตัวลิเบียเองหรือชาติอาหรับเองเขาก็คงประเมินออกว่าที่ชาติตะวันตกทำเนี่ยเพราะอะไร คิดว่าอย่างนั้น
อ๋อเขาต้องรู้อยู่แล้วครับเพราะว่าโดยสภาพที่ที่เขาส่งออกน้ำมันตรงนี้เขาก็รู้ว่าทุกคนก็จ้องนะครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่มันสถานการณ์มันจะลุกลามบานปลายมากไปกว่านี้ไหมถ้าถ้าเหตุผลไม่มีอย่างนี้จริงๆ
ก็ถ้าถ้ามีการสูญเสียชีวิตพลเรือนอันนี้ผมคิดว่าเป็นมุมกลับแน่นอนหมายถึงว่าปฏิบัติการอีกสองสามครั้งมีคนตายมากขึ้นนะครับประเทศอาหรับก็ไม่พอใจแน่นอน
อืม
แม้แม้ว่าจะเป็นแม้ว่าในส่วนของลิเบียนะคะแม้ว่าคนที่ถ้านะคะถ้าคนที่เสียชีวิตเป็นฝ่ายที่สนับสนุนกัดดาฟีก็ตามแต่นั่นก็จะเป็นมุมกลับที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยหันมาทวงถามต่อชาติตะวันตกได้ว่าคุณจะรับผิดชอบยังไงนะคะ
ไม่ในในในจุดสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเข้าใจความเป็นมุสลิมเนี่ยเขาเขาก็คือพี่น้อง
อืม
ครับ
เพราะนั้นเมื่อถึงเขาเขาถูกต่างต่างศาสนาเข้ามาเนี่ยมันเป็นข้ออ้างในการปลุกนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันลุกลามบานปลายในประเทศอาหรับเนี่ยก็จะควบคุมยาก
อืม
อืม
ซึ่งดรธีนันคิดว่าจะกลายเป็นเรื่องบานปลายระหว่างกลายเป็นประเด็นไม่ใช่ลิเบียและเป็นตะวันตกกับกลุ่มประเทศอาหรับหรือกลุ่มประเทศมุสลิมได้ไหมคะ
ตอนนี้ ครับถ้าเราเราติดตาม ความขัดแย้งทั่วๆไปเนี่ยเราจะพบว่า ประเทศที่เป็นประเทศมุสลิมเนี่ยก็มีความเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปกระทบกระทั่งนะครับทำลายชีวิตครับมันก็จะกลายเป็นส่งผลผลกระทบอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่า
อืม ประเทศใดประเทศหนึ่ง
วันนี้การเดินต่อไปเนี่ยก็ยากขึ้นนะครับ
แต่ในภาวะแบบนี้เนี่ยหลายประเทศในตะวันออกกลางเขาก็มีการประท้วงกันอยู่
ครับ
เป็นไปได้ไหมครับว่ากรณีนี้อาจจะเป็นกรณีที่ หลายประเทศก็อาจจะไม่อยากเข้าไปยุ่ง เพราะของฉันก็มีปัญหาภายในยุ่งอยู่
คือ คือพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยครับผมว่ามันมันจะพลิก นะฮะเพราะว่าอย่างอย่างตอนนี้คือผมคิดว่าหลายประเทศก็มองลิเบีย
อืม
เพราะว่าสถานการณ์เกิดที่ตูนิเซียมันก็ไปเร็วอียิปต์ไปเร็วใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ก็คือกาดาฟีเป็นคนที่กล้าใช้กำลังกับกับการทำทำตรงนี้นะครับกับประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายประเทศเขาก็มองดูว่าเอ๊ะเขาจะทำยังไงจะเลียนแบบไหมทีนี้พอพอเกิดเหตุตรงนี้ขึ้นเนี่ยทุกคนก็เริ่มมาตั้งสติกันใหม่ ผมคิดว่าองค์กรที่มีอิทธิพลตรงนี้น่าจะเป็นสันนิบาตอาหรับ
อืม
อืมหรือว่า ยู เอ็น เนี่ยกำลังแบบ เชือดไก่ให้ลิงดู
อื
ว่าถ้าเกิดประเทศอื่นจะทำแบบกัดดาฟีเนี่ยไม่ได้นะอยู่ๆจะเอาเครื่องบินไปถล่มประชาชนเนี่ยไม่ได้นะ
ม โอ้มันเชือดไก่ด้วยวิธีการอย่างนี้ผมว่ามันมันแล้วยังไงต่อครับ
เชือดหลายตัวเลย แต่ถ้าเกิดถามดร
ครับ
ถ้า ยู เอ็น ไม่มีมตินี้เนี่ยนะฮะสถานการณ์ในประเทศ Libia เองไม่มีใครก็ไปยุ่งเลยจะเป็นยังไง
ก็คงพัฒนาบานปลายไปแล้วก็ ด้วยการรักษาผลประโยชน์ตรงนั้นก็อาจจะมีการส่งอาวุธให้กลุ่มต่อต้าน
อ๋อ
มันก็จะเป็นรูปนั้น
แต่กัดดาฟีก็จะเป็นฝ่ายที่จะที่สุดจะชนะไหม ก็จะเข้าไปยึด
ถ้า ถ้าถ้าเกิดเข้าไปยึดคือคือก็ก็ปล่อยให้ยึดเนี่ยมันก็คือกัดดาฟีก็จะเป็นแบบเดิมระบอบเดิมแต่เขาก็จะฆ่าฆ่าคนหรือว่า ตรงที่สถานการณ์มันก็จะอาจจะลุกลามบานปลายไปต่อประเทศอื่นจะใช้วิธีเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นน่ะสิใช่ไหมฮะ
มันก็เลยมันก็เลยเกิดความ
ฉะนั้นเราก็ต้องมองว่าในมุมของ ยู เอ็น เนี่ยเขาเขาเขาดูแล้วถ้าเกิดปล่อยแบบนี้เนี่ยกัดดาฟีถล่มประชาชนราบคาบแน่ยึดเบงกาซีกลับคืนมาแน่
ผมคิดว่าก็มีวิธีหนึ่งที่เขาใช้คือการส่งอาวุธให้กลุ่มต่อต้าน
เป็น
อืม
ก็คือสสสงครามกองโจรเนี่ยมันก็จะเป็นมีวิธีในการที่เขาเล่น
วิธีใต้ดินว่างั้นเถอะ
เอ๊ะถ้าถ้าถ้าเล่นวิธีแบบทางการทูตได้ไหมคะเช่นอย่างถ้าเรา
อืม
ดูวิถีของ ยู เอ็น เนี่ยก็คือว่าถ้าในภูมิภาคจัดการกันเองได้ในกลุ่มประเทศที่คุยกันได้แล้วจัดการกันเองเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงมือ ยู เอ็น ก็ได้
อืมก็
เช่นโลกอาหรับหรือว่ากลุ่มประเทศซึ่งลิเบียฟังหน่อย
ครับจริงๆจริงๆผมก็มองว่า solution มันน่าจะผลักไปทางนั้นแต่ทีเนี้ยในแง่ของการความสัมพันธ์กับโลกอาหรับเนี่ยเนื่องจากแต่เดิมเนี่ยอียิปต์เป็นศูนย์กลางตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
และอียิปต์ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่มันไม่มี
มีปัญหา
ความเด่นชัดของอำนาจอธิปไตยตอนนี้ก็คือรอเลือกตั้ง ก็ไม่มีใครที่เป็น ผู้นำ
อืม
แล้วก็กลุ่มกลุ่มประเทศอาหรับเองก็มีความหวาดระแวงประเทศตะวันตก
อืมอืม
แต่จริงๆเขาเขาคงสบายใจกว่าถ้าเขาเขาจะเป็นผู้ประสาน
คุยกันเอง
การ ใช่ครับ
อืม
ก็คือคือทำยังไงให้สถานการณ์มันมันเบาทุเลาลง
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่มีทีท่าจะเป็นอย่างนั้นเลย
เพราะว่า
โลกอาหรับก็ไม่ได้แก้ไขปัญหากันเองเลย
เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยก็ก็กังวล
โดนก็ยุ่งนะ
หนักหนาอยู่
ก็ก็กังวล
ก็นั่นน่ะสิฮะ
ครับ คือคือตอนเนี้ยก็พอถึงตรงเนี้ยเขาอาจจะรวมตัวผมผมมองว่ามันมันเป็นความเสี่ยงนะครับที่ คือทุกคนก็เลือกทำ แต่ทำตรงเนี้ยพอถึงจุดเนี่ยมันก็จะมีจุดจุดผกผันหรือจุดพลิกกลับอีก
อืม
คือคือเราคิดว่าณวันนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้แต่พอทำไปแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบอีกอย่างนึงเนี่ย เขาอาจจะรวมตัวกันมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าท่าทีเขาก็เริ่มกลับมามองกันแล้วนะครับ
เริ่ม อืม
จุดจุดพลิกผันของชาติอาหรับที่อาจจะรวมตัวกันอาจารย์มองว่ามันจะมันจะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ไหมครับ
ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติการครับถ้าเกิด
ซึ่งตอนนี้ก็ยังชะงักชะงักอยู่
ถ้าเกิดมีครั้งที่สามสี่แล้วมีชีวิตที่สูญเสียเพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นปัญหาแน่
อืม อืม
เอ๊ะถ้าถ้าอ่าเชิญเชิญค่ะเชิญ
ตัวอย่าง นะครับ เอาตัวอย่างเคสของคุณบันคีมุนเนี่ยครับก็โดนโดนเริ่มเริ่มนะฮะ
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมครับก็ตอนนี้คิดว่ากลัวอย่างเดียวคือทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นการก่อการร้ายที่แพร่กระจาย
เอ๊ะท่าทีของสหประชาชาติคราวนี้อย่างที่ดรธีรนันท์บอกเมื่อสักครู่นี้ไหมคะว่าแล้วแล้ว ยู เอ็น จะอธิบายยังไงในเมื่อคุณก็รู้ว่าในจุดอื่นๆของโลกเนี่ยมันมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วก็ฆ่ากันอยู่เป็นหมื่นเป็นพันแต่คุณเลือกที่จะปฏิบัติการต่อรัสเซียโดยใช้มติทางการของ ยู เอ็น ก่อน
ผมผมว่า ยู เอ็น ไม่มีอะไรมากกว่าการล็อบบี้กัน นะครับระหว่างอย่างเช่นมติการเข้าไปแทรกแซงของประเทศต่างๆเนี่ยมันขึ้นกับการล็อบบี้อยู่ใน
อืม
ยู เอ็น เอส ซี
อืม
ถ้าล็อบบี้กันได้ก็จบล็อบบี้ไม่ได้ก็มีประเทศวีโต้
ใช่ใช่
ทีนี้ตรงนี้มันน่าจะเกิดการล็อบบี้เพื่อให้เกิด นะครับแต่ว่าผลที่ตามมาคือคนที่อย่างเช่นในประเทศที่ไม่ออกเสียงแต่ออกมามาว่ากล่าวนอกเวทีก็แสดงว่า
อืม จีนกับรัสเซีย
เขาก็คงมองว่าเขาก็คงไม่อยากขัด
ค่ะ อืม
แต่ว่าเขาก็คงไปเล่น เวทีข้างนอกมาโวยวายหรือว่ามามาต่อว่าการปฏิบัติการ
ตามสภาพ
ครับ
อืมค่ะ
อืมแต่เรื่องการล็อบบี้นี่ อย่างเขาพระวิหารบ้านเราก็โอเคเนาะ
ก็ก็คือครับก็คือชัดเพราะว่าอันนั้นล็อบบี้โดยโดยดรมาร์ตี้อันนี้
ฮะ อ๋อ
ใช่
เพราะว่าท่านเคยอยู่ใน ยู เอ็น เอส ซี
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าดึงกลับมาเป็นอ่าก็เรียกว่าผลักไปสู่ chapter แปดของกฎบัตรสหประชาชาติ
ยู เอ็น เป็นเรื่องของการล็อบบี้นี่
ครับ
นะฮะ
Chapter แปดคือว่าให้ภูมิภาคกลุ่มประเทศที่คุยกันได้คุยกันเอง
ครับดูแล ครับ แต่ว่า chapter เจ็ด
ไม่ต้อง
ตอนนี้ที่ในหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดสามตัวนี้ที่ออกมาเป็น chapter เจ็ด chapter เจ็ด ก็คือบีบบังคับให้เกิดสันติภาพ ดังนั้นเขาก็เริ่มด้วยการกำหนดมาตรการ
อืม
no fly zone
อืม
ถ้า chapter หกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ่อหลายฝ่ายยินยอมพร้อมใจแล้วก็จะไป มุ่งไปสู่สันติภาพก็ ยู เอ็น จะเข้าไปดูแลเรื่องของเป็นคนกลาง
แต่พอมาถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสามนี่คือค่อนข้างจะหนักนะ
เป็นเป็น under under chapter เจ็ดครับเป็นเป็นบีบบังคับ
บังคับ
ขอปิดท้ายนิดเดียวเนื่องจากเป็นเป็นนายทหารด้วยเนี่ยนะคะว่าดูจากการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์นี่ถือว่าทั้งสามชาติหลักๆนะคะคืออังกฤษสหรัฐแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยคือเตรียมทำสงครามเต็มรูปแบบเลยหรือเปล่าคะ
ครับ อืมยังไม่มีกำลังทางทางบกครับ
เป็นไปได้ไหมคะที่ที่ใกล้แล้วจะส่งเข้าไปเป็นไปได้ไหมคะ
คือคือ อืมผมว่ามันส่งกำลังไกลนะฮะคือข้ามมันต้องข้ามเมดิเตอร์เรเนียมาแล้วก็เอ่อเรือเรือแล้วก็คนเนี่ยเขาก็บอบช้ำอย่างสงครามอิรักพอสมควรเขาเพิ่งถอนออกไป บางส่วนเนี่ยในอิรักเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็ปีนี้เข้าเป้าหมายว่าจะถอนอีกทีนี้คนเข้าไปเนี่ยถ้าเราย้อนไปสี่ห้าปีเนี่ยทหารเนี่ยค่อนข้างจะ
อืม สูญเสีย
สูญเสียแล้วก็โอ้เจ็บมากครับแล้วก็ บาดเจ็บประมาณ สามหมื่น นะฮะและที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้สหรัฐได้เอากำลังที่เรียกว่า
อืม
National Guard ซึ่งเป็นทหารประจำรัฐเนี่ยเข้าไปรบอยู่ในอิรักแล้วก็อัฟกานด้วย
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งหมายความว่าเขาก็หมดทหารที่จะเล่นพอสมควร
สุดทางเหมือนกัน
นะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นด็อกเตอร์เป็นประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยไม่ส่งทหารเข้าไปแน่ฉันอยู่อย่างเงี้ยยิงเข้าไปดีกว่า
ก็เขาก็ประกาศแล้วว่าเขาจะไม่ส่ง
ครับ
แต่ว่าเพิ่นไม่ได้เป็นนะครับ
ก็สมมติสมมติถามจะได้แบบเห็นภาพว่าถ้าเกิดท่านมีอำนาจตัดสินใจเนี่ยท่านก็ไม่ส่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเวลามีคุยน้อยนะคะถ้าใครอยากจะตามบทความนะคะก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทอทหาร ดอท เน็ต
ครับ
นะคะแล้วก็
ทอทหาร
ทอทหารเลยค่ะ T O R
T
อะไรเลย
T A
อ๋อ
H A R N ครับ
ก็
อ๋อตรงตัวเลย
ครับ
ก็พูดภาษาอังกฤษมาทอทหาร
ทอทหาร ดอท เน็ต จริงๆสะกดเป็นภาษาฝรั่ง
อืมอืมอืม
แล้วก็ใน Twitter ก็คือ แอท ทอทหารใน Facebook ก็คือ slash ทอทหารเหมือนกันใช่ไหมคะจะเป็นอาชีพอื่นไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะต้องเป็น
ครับ
ครับ
ทหารนะคะเช้าวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายข่าวกีฬาค่ะ